โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวการใช้งานของไมโครโฟนแบบนี้นะครับ โมเดลนี้ นะครับ โอเคครับ ตามชื่อรุ่นเลยเป็น K35 นะครับ เป็นแจ็ค 3.5 มิลแบบนี้ครับ ปัญหาคือนะครับ ผมใช้งานจริงได้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ในการใช้งานก็แบตเตอรี่หมดนะครับ ก็ ไม่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องทั้งวันนะครับ ประมาณ 7ประมาณ 8 ชั่วโมงขึ้นไปไม่ทั้งวันครับ ผมเสียบตั้งแต่ 2 โมงเช้านะครับ ก็หมดนี้ประมาณ 5 โมงเช้านะครับ ก็ หลังจากนั้นผมก็ลองใช้วิธีการนะครับ เสียบชาร์จนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะผมทำการเปิดครับ แล้วก็เปิดนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นเขียวๆอย่างเงี้ยกดอีกรอบนึงครับ เพื่อให้มันเชื่อมต่อกันนะครับ แบบนี้ครับเราก็ทำการเสียบเข้าไปที่ช่องนี้ครับ โอเค ดูสัญญาณไฟครับสีเขียวนะครับ หลังจากใช้งานไปสักพักหนึ่งครับ 5 ชั่วโมงครับที่ผมเทสนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเริ่มหมดนะครับกระพริบนะครับ มันทำการเสียบชาร์จลงไปนะครับ โอเคการเสียบชาร์จนะครับ เห็นไหมครับว่า ตัว receiver ตัวนี้มันกระพริบเห็นไหมครับ นะครับ ก็ไม่สามารถจะเสียบชาร์จใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็ต้อง ชาร์จแล้วถึงใช้งานได้ครับทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่คือข้อจำกัดนะครับ แต่ว่า เสียงโอเคนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เสียงโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวดูสักครู่ครับ มันจะทำการ ไอ้ตัวนี้จะดับนะครับ นี่คือข้อด้อยของเขานะครับ ตัวนี้ชาร์จนะครับ เพราะมันจะดับนะครับ ถ้าดูตาม จริงๆจะเป็นสีแดงครับ ก็จะกระพริบ แดงเขียวแดงเขียวนี่นะครับ ถือว่าสมราคานะครับในการใช้งาน ผมมารีวิวให้ทุกท่านดูเป็นข้อมูลตัดสินใจในการใช้งานนะครับ เผื่อทุกท่านต้องการใช้ทั้งวันก็ต้องซื้อแบบนี้ 2 ตัวนะครับ ตัวเดียวไม่พอนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็พยายามหาสัญญาณอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราถูกชาร์จไว้แล้วครับ ก็จะทำการปิดระบบทันทีของ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวใช้เวลาสักพักหนึ่งมันก็จะดับนะครับ เห็นไหมครับว่าดับไปแล้วครับ ก็นี่คือจุดด้อยนะครับเห็นไหม เสียบคาอยู่ก็ดับนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผม